สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนจ้ะเปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวข้างนอกพี่น้องกันมานี่ ให้พ่อน้องเท็นเก็บถั่ว รู้สึกว่ากระท่อมกับสีหัวนำนะเนี่ย
นี่หน่อยยังไม่ได้เอา
หัวไหมนี่ไงเสือแล้วก็มีเนาะ
ยาวตัวนี้ไม่ใช่ยาวนี่ก็ดี
เอาเล็กก็ได้ เก็บถั่วก่อนพี่นก ป้าต้นมะพริกแดงเต็มต้นเลย กินข้าวขางคอกงูประมาณนี้ ฝนตกพี่น้องเอ้ยไปใส่กับบ่ได้เนาะขออนุญาตแล้วมื้อนี้ โอ้ ทางก็มากระเสะเสอะเลย เมนูก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยวันนี้ อันดับแรกคือว่าลวกผักบุ้งเนาะ ตำปลาจ่อม เดี๋ยวให้พ่อน้องเทนกลางกับเขาเอ้ยกลางเสือก่อนเนาะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้องเมนูเฮาจัดกันเลย เมนูปลาได้ไหมเด้อต้มปลาทอดปลา
ฝนตกครับพี่น้อง
จ้ะตำแกบแล้วก็มะละกอ สุก
ครับแก๊ส
ฮอลแลนด์นะคะ
ครับแก๊สขายดี
ค่ะ ถั่วสดๆจากสวนเลย
จ้ะ
บรรยากาศฝนตกลินขึ้นมาพี่น้อง
จ้ะ ขออนุญาต
ตัดภาพไปหาสวนก่อนพี่น้องไว้ก่อนกินข้าวก็ได้ โอ้ยสดๆจากสวนนะคะถั่วก็ได้
ต้องถูกพริก
ถั่วทั้งพริกค่ะพอได้อยากได้มาพริกกับหมุดจ้อมาโลดเด้อ มาหุงก็มีนี่ หมุดจ้อมาได้พี่น้องเลย แซ่บแน่นอนจากกลางบรรยากาศ
ทุ่งนาใกล้ๆกระท่อม
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องกินข้าวด้วยกันนะครับผมตอนนี้มาเอามาปวนกรุ๊ปเมียได้บัตรมัวเนอร์โหบายบัตร งานนะหัวไหนบัตรเป็นบรรยากาศมาน้อง
งานยังไม่ได้กินเลย สบายดีพี่น้อง
กินเสร็จแล้วก็ พักผ่อนครับพี่น้องบรรยากาศเย็นๆฝนตก
นอนบอก
นอนแล้วฝนตก
โว้ ว สบายเลยเนาะ
พักผ่อน
กินของกินของคาวเสร็จใช่ไหม
ผักนี้ก็จอมทางนี้เนาะ
ยังไม่ได้กินของคาวอันของคาวกินของหวานก่อน หวาน
อืม มันจะเป็นโอนเราดู ต้มปลานะ ของไฟออม
อืมนี่ยังต้มแบบไหนเนาะ
ต้มปลาปลาเอาไฟออม
อันนี้นะกุ้งจ่อม
สุดยอดเลย
เป็นไง
ใหญ่
อืม
กุ้งตัวใหญ่ดี
อืม
ทำตกก็ขายดีหมด
อืม
ทำตกก็ขายดีเหมือนกัน น้องเมย์ไม่ได้กินเลยมั้ง เป็นมาแล้วบอก ก็ไปดูวัวคลอดลูกอ่ะ
สุดยอดบรรยากาศเนาะ
ตัดไปได้เลย ปลาอ้วนอ้วนเลยมาเลย แต่เผ็ดที่อ่อนมากลัวไม่เผ็ด ใช้ได้พริกพริกเขียวเผ็ดใช้ได้ เอาข้าวออกมาข้างหลังอ่ะ ดำ มาได้
ผักบุ้งค่ะ กินผักบุ้งเยอะๆจะได้จะได้สายตาดีค่ะ จะได้ห้าผู้สาวหน่อย
บูตาหวานเนี่ยเขาบอกว่า
ส่วนข่อยก็สิหาผู้บ่าวหน่อย
อืม
เท่าแต่อายุได้
ต้องหาตรงนี้แล้วมั้งเห็นเห็นหรอเอฟซีบอกผมใช่มีแล้วบอก
อืม
เนาะ ใช่ท่านผู้ชม
มันก็ต้องมีบ้างอะเนาะ
อืม ต้องไปจองกุ้งตัวใหญ่ครับผมนี่ไง สวย เผ็ดดีใช้ได้เลย
กับข้าวหลายอย่างแค่สิกินตัวใดเลย
อันนี้อันนั้นนี่อันนี้หน่อยนั่นแหละ นี่อร่อย ลมแรงต้นไม้ล้มเลย
อืม
ข้างข้างทาง ต้นพนงเรายังทุ่งนายังล้มเลย
เอาเลยไปจ่อม
นี่ต้นสำคัญเนี่ย ต้องธรรมดาต้นพนง ถ้าทุ่งนาล้มเกือบถึงกระท่อมตะวัด ลมแรงเกิน อืม ทอด
เจ๊
เผ็ดน้อย
หึ
ไม่ขมไม่เผ็ด เฮ้ย ไม่ได้ มันเป็นที่ดีนะเป็นผีเสื้อ ตาแดงๆอ่ะ เป็นผีเสื้อน่ะ ตาแดงๆอ่ะมีสองตาแดงๆอยู่ตาม ต้นไม้ใบไม้
มะละกอนี่แซ่บเด้อฮอลแลนด์เด้อ
มันจำเนี่ยได้ไหมล่ะมีเป็ดไหม
อืม
มีเป็ดมีเป็ดไหม
อืม
ที่ร้องมันเป็ดอ่ะเสียงมันเป็ดอ่ะ ที่นี่ก็มี ไม่ใช่อ่ะเป็ดนะนี่ผมได้ฟังนึกว่าจะนึกว่าจะไม่ใช่
มาอยู่สุรินทร์ว่าอ้วนไปจ้างกำนันห้าสิบสาม
อืม
แล้วช่างอนามัยมันมันแน่นอนเลยเนาะ
อืมดิจิตอลเลย
อืม
สดสดหวานเลย รอ หาขันขันตกลงล่าง ขันไม่ใช่ไหม
ฮะ
ขันหาขันมันหายไปไหนตกลงล่าง มีใส่เกงขึ้น มีใส่ที่ใส่เมื่อวานนั่นแหละ มันก็ตอนตอนน้อยเท่ามันก็ปีนสองสามตัว
อยู่สาย
พอดีฝนตกมาพอดีไง
อยู่สาย
ตรงน้ำไหลเนี่ยที่เมื่อวานที่ไปใส่ไว้เมื่อวาน น้ำยังไม่ขึ้นเลย ขึ้นฝนมันช้าเลยแหละถ้าฝน นั่นไปได้ลมแรงมันกระเทือนมันก็ใส่ใส่ไปได้ ไม่ใช่แบบมา กบเลย
รถข้างทางมันจะแล่นอยู่ช่างมันสนอยู่แล้ว
ไม่ใช่ถนนใหญ่เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะมันจะวิ่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ การที่ยางที่บ้านนะทำ ทำลาดยางนี้นะเหมาะเลยนะ มันสบาย
มีงบประมาณหรอก
หน้าถนนหน้าบ้านงั้นด้วย
อืม
ก็น่าจะได้ลาดยางเหมือนอย่างนี้นะ บางๆนะ แล้วถูกตักเตนก็มีน่าจะมีงบทำให้นะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บไปจ่อม
จมแล้ว เค เอฟ ซี บอก ทอด
นี่นวลมันเหรอ
นี่แดง
ไม่นวล
มันมันมัน ไปทอดมาแล้วนวล
ซื้อง่วงก็ซื้อคืออีแม่พี่น้องเอ้ยซื้อนวลอีก
คือสีนวล ก็ได้ตั้งใจได้แต่นวล ตะบาน นี่หนู
กินของข้าวเสร็จแล้วก็กินของหวานนะคะพี่นก
ครับ นี่นานๆ ผลไม้หน้านี้มีแค่นี้แหละมะละกอ
แซ่บ อืม อร่อยค่ะ
อืม จอมแกไม่ค่อยเปรี้ยวนะอร่อยดี แม่จอมแกไม่เปรี้ยวอร่อยดี ให้กุ้งเยอะด้วย มันกุ้งมีตัวโตๆเลยใหญ่
ไปลองลองกินมะละกอสิ คำหนึ่ง
ว่า กินมะละกอกับข้าวบ่
ค่ะ หวานอีหลี
อะไรบ่
อืม
อืม
แซ่บอีหลีดอกนาชา
ไปนา
ไปนา แซ่บอีหลีพี่น้องมะละกอนั่นก็ได้โอ้ยเผ็ดพร้อม
หวาน
ลาเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจแล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่คอย support ครอบครัวซุมเฮาบ้านหลังสีเขียวเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับผม
แซ่บ
ติดต่อครับผม